สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Design by AJPelectronic นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทำวงจรนับเหมือนเดิมครับ ก็คือจาก ศูนย์ ศูนย์ ถึงถึง เก้าสิบเก้า นะครับ แต่ว่าวงจรการนับของผมในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการนับโดยใช้ ไอ ซี ดิจิตอลพื้นฐานนะครับ เนื่องจากมีมีแฟนเพจนะครับ แล้วก็เรียกร้องเข้ามาว่าโปรแกรมที่ผมทำนะครับ วงจรนับส่วนใหญ่จะเป็นโปรแกรมที่สามารถเขียนโค้ดนะครับ แต่คราวนี้อยากได้วงจรที่ไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ ผมก็เลยทำให้ดูนะครับ รูปวงจรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มกดนะครับ กดขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีทั้งหลักสิบหลักหน่วยแค่นั้นนะครับ ส่วนวิธีการประกอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ไปรับชมได้เลยครับ เริ่มต้นจากการทำความสะอาดแผ่นทองแดงนะครับ เพื่อในการบัดกรีได้ง่ายขึ้น จากนั้นเราก็หาเส้นลวดนะครับ มาทำเป็นตัว jumper นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้เชื่อมสายระหว่างวงจรนะครับ แล้วก็เอา R นะครับ สองร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมความสว่างของหลอด เซเว่น segment นั่นเองนะครับ แล้วก็นำ อาร์ หนึ่ง เค โอห์มนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวส่งสัญญาณระหว่าง เจ็ดสี่เก้าศูนย์ สอง ตัวครับ แล้วก็นำซ็อกเก็ตนะครับ สิบหก ขา ใช้หน้าที่ยึด เจ็ดสี่สี่เจ็ด ครับ อันนี้ก็เป็นซ็อกเก็ต สิบสี่ ขานะครับ ยึด ไอ ซี เจ็ดสี่เก้าศูนย์ ครับ แล้วก็ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า หักขา เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็วางตามตำแหน่งในคลิปเลยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ใส่สวิตช์นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่นับขึ้นนะครับ เป็นสั่งส่งสัญญาณเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ capacitor สองร้อยยี่สิบ ไมโครฟาราดนะครับ หันขั้วบวกขั้วลบให้ถูกต้องด้วยนะครับ ตัวสำคัญของเราก็คือ เซเว่น segment ครับ ตัวนี้จะเป็น Common Anode นะครับ ก็คือแบบบวกร่วมนั่นเอง ที่เหลือเราก็ใส่ ไอ ซี ต่างๆเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไอ ซี เจ็ดสี่สี่เจ็ด นะครับ หันรอยแหว่งไปด้านซ้ายนะครับ ทุกตัว ไอ ซี เลยนะครับ แล้วก็ ไอ ซี เจ็ดสี่เก้าศูนย์ เช่นเดียวกันครับ หันรอยแหว่งไปด้านซ้ายทั้งหมดเลยครับ สุดท้ายเราก็บัดกรีขั้วฐาน เก้า โวลต์เข้าไปนะครับ ตามตำแหน่งบวกลบเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพร้อมใช้งานครับ ครับเมื่อเราได้วงจรที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของวงจรเราประมาณนี้นะครับ ก็บัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมี เซเว่น segment สองตัวนะครับ ก็คือตัวนี้หลักสิบนะครับ ตัวนี้หลักหน่วยนะครับ จะถูกควบคุมด้วยสวิตช์ตัวเดียวนะครับ จะนับขึ้นตลอดนะครับ ไม่ได้นับลงนะครับ แรงดันที่จ่ายเข้าไปนะครับ ก็คือที่ประมาณ เก้า โวลต์นะครับ เก้า โวลต์ พอดีจะใช้ถ่านก็ได้นะครับ แต่ว่าผมขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าใช้ถ่านก็ต้องทำใจนะครับ ว่าวงจรนี้กินกระแสเยอะพอสมควรนะครับ ก็อาจจะหมดเร็วนะครับ แต่ผมขอใช้อะแดปเตอร์แทนนะครับ ผมก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บกดเข้าไปนะครับ ครั้งแรกก็จะขึ้นเป็นเลข แปดแปด ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ตัวนี้วงจรเขาเซตไว้อย่างนี้นะครับ เลข แปดแปด นะครับ แต่บาง ไอ ซี ผมเคย เสียบเข้าไปมันก็จะขึ้นเลขเป็นลักษณะแบบคล้ายๆแบบสุ่มมานะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันใช้งานได้อยู่นะครับ คราวนี้ผมจะ test ให้ดูนะครับ ผมก็จะกดปุ่มตัวนี้นะครับ ผมกดหนึ่งครั้งนะครับก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับ แปดสิบเก้า เก้าสิบ นะครับ ผมก็กดไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง เก้าสิบแปด นะครับ เก้าสิบเก้า ก็วนมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้สวิตช์ของเรานะครับจะ sensitive นิดนึง เนื่องจากสวิตช์ที่ผมใช้รู้สึกมันจะเป็นตัวเก่านะครับ เวลาขยับ อย่างเงี้ยครับมันจะมันมันจะรวนนะครับ เพราะฉะนั้นสวิตช์ที่เอามาติดตั้งก็จะใช้ตัวใหม่จะดีกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้เวลาผมทำคลิปผมก็จะใช้ตัวเก่ามาปนๆกันไปนะครับ เราก็กดอย่างนี้นี่เองนะครับ การทำงานของมันก็คือว่าจะ อธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือจะเป็น ไอ ซี เจ็ดสี่เก้าศูนย์ นะครับ กับ เจ็ดสี่สี่เจ็ด ครับ ทั้งสองชุดนี้ครับจะแยกกันนะครับ ชุดนี้ของวงจรหลักหน่วยนะครับ ชุดนี้ของวงจรหลักสิบนะครับ การทำงานก็คือ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็จะรับคำสั่งนะครับ เป็น pulse ก็คือการกดนี่แหละครับ เป็นเข้าไปหนึ่งหน่วยนะครับ ก็เราก็จะแปลงออกมาเป็นลักษณะของ สี่บิตนะครับ คืออย่างเช่นถ้าเลขสามก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เข้ามาที่ เจ็ดสี่สี่เจ็ด แล้วก็แสดงผลเป็น เซเว่น segment นะครับ แต่ถ้าสมมุติตัวนี้นะครับ มันนับจนถึง เก้า นะครับ ถึง เก้า พอดีผมกดรวนไปนิดนึง ถึง เก้า ปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณนะครับ มาจาก เจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็จะมาเข้า เจ็ดสี่เก้าศูนย์ อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อคล้ายๆ พูดง่ายๆคือคล้ายๆเรากดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะนับขึ้นไป แต่เพียงแต่ว่าวงจรนี้เราจะนับแค่หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ เราไปเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บยังไงครับ ตอนนี้พอดีสวิตช์ผมรวนนิดนึงนะครับเป็นไปได้ก็อาจจะใส่ capacitor คร่อมเข้าไปที่สวิตช์ตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ แนะนำนะครับคร่อมเข้าไปหนึ่งตัวเอาสักค่าประมาณหนึ่งร้อย ไมโครฟารัดก็ได้นะครับคร่อมเข้าไปมันก็จะทำให้ในการกดช้าลงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ ไม่ต้องใช้โปรแกรมนะครับไม่ก็พูดง่ายๆคือไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือใช้ ไอ ซี พื้นฐานนะครับดิจิตอลของเรานั่นเองนะครับยังไงถ้าชื่นชอบโครงงานของผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็พอแค่นี้นะครับ ส่วน วงจรนะครับ รูปวงจรต่างๆผมก็ลงไว้ในคลิปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ